Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
สวัสดีครับ ชาว Goodday Station และนี่คือ รักครั้งแรก My First Love Story Season 2 รายการที่ทำหน้าที่เป็นกล่องเก็บความทรงจำทางเสียง เรื่องราวความรักที่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่ยากจะลืมของผู้คนที่มีอยู่จริง และเกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย โดยเจ้าของเรื่องทุกท่านอนุญาตให้นำมาเล่าในพอดแคสต์รักครั้งแรกซีซั่น2นี้ครับ จาก episode ที่แล้ว เราได้พูดถึงความรักของคนเป็นแม่ ความรักที่เต็มไปด้วยการเสียสละ เป็นความรักที่ไม่ได้หวือหวา แต่ทำให้เราเห็นว่า ความรักสามารถหล่อหลอมชีวิตของใครคนหนึ่งได้
ใช่ค่ะ เป็นความรักที่ฟังแล้วอบอุ่นมากจริงๆ และสำหรับ episode นี้ พวกเราจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวความรักอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นเรื่องราวความรักในวัยเรียน ที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเรียนรู้ว่า การรักใครสักคนจริงๆแล้วมีความหมายอย่างไร
และนี่คือ episode ที่ 18 คนแรกที่ทำให้รู้จักคำว่ารัก อยู่กับพวกเรา บูสธนภัทรคำสวน
หนูนาบุญยนุชมากเมืองค่ะ
เรื่องราวใน episode นี้เป็นเรื่องของคุณแอม เด็กนาฏศิลป์จากสุโขทัยที่ไม่ได้อ่อนหวานเหมือนคนอื่นๆ แต่เป็นผู้หญิงห้าวๆจริงใจกับความรู้สึกของตนเอง เธอได้เจอกับรักแรกในช่วงที่เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อประมาณ 20 ปีก่อน รักแรกที่ไม่ใช่แฟนคนแรก แต่เป็นรักแรกที่อยู่ด้วยกันมา จนกลายเป็นรักเดียวจนถึงทุกวันนี้
ฟังแค่นี้ก็รู้สึกอยากติดตามต่อเลยนะคะเนี่ย ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวในวันนี้ต่อ อยากชวนคุณผู้ฟังลองนึกดูนะคะ ว่าเคยมีสิ่งของชิ้นไหนไหม ที่พอเห็นแล้วทำให้นึกถึงใครบางคนขึ้นมา แล้วสำหรับคุณแอม เจ้าของเรื่องราวความรักครั้งแรกในวันนี้ เธอมีสิ่งของแบบนั้นไหมคะ
มีสิครับ สิ่งของชิ้นนั้นก็คือสร้อยข้อมือเงิน ลายน่ารักน่ารักเส้นหนึ่งสร้อยที่รักแรกของเธอ หรือคุณเริน ชายผู้เป็นรักแรกและรักเดียวของเธอ เป็นคนให้มา และในช่วงเวลานั้น คุณแอมใส่สร้อยเส้นนี้แทบจะตลอดเวลา จนวันหนึ่งสร้อยเส้นนั้นก็ขาดลง ถึงแม้ว่าคุณเรินจะบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ แต่คุณแอมก็ไม่เคยทิ้งสร้อยข้อมือเส้นนั้นเลย ตรงกันข้าม เธอเลือกที่จะเก็บมันไว้ และเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะครับ
ทำไมเธอถึงไม่นับความรักก่อนหน้านั้นว่าเป็นรักแรกล่ะคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลานั้น ด้วยความที่เป็นเด็กนาฏศิลป์ที่หน้าตาดี เรียกได้ว่าเป็นดาวของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ จึงมีคนชื่นชอบเธออยู่ไม่น้อย แต่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้น มักเริ่มจากความเหงา มากกว่าความรู้สึกผูกพัน และด้วยนิสัยขี้เบื่อของเธอเอง ทำให้เธอเลือกที่จะความสัมพันธ์เหล่านั้น และทุกครั้งเธอก็ไม่เคยเรียกมันว่าความรักเลยล่ะครับ
จนกระทั่งเธอได้มาเจอกับคุณเริน ชายผู้มีท่าทีอบอุ่นน่าเข้าหา ที่งานสักการะพระแม่ย่า งานเทศกาลประจำปีของจังหวัดสุโขทัย ภายในงานเต็มไปด้วยเวทีการแสดง ร้านอาหาร และแสงไฟยามค่ำคืนที่คึกคัก เหมือนงานวัดใหญ่ของเมือง วันนั้นเป็นวันแรกที่คุณแอมได้เจอกับคุณเริน ตอนนั้นเขาได้ชวนเธอไปเดินเล่น แต่ด้วยความที่คุณแอมยังไม่รู้สึกอะไร เธอเลยเลือกที่จะปฏิเสธไปก่อน
แต่เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะสิครับ เพราะหลังจากวันนั้น คุณเรินก็ไปขอเบอร์ของคุณแอมจากแฟนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้เริ่มคุยกัน หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง คุณแอมเล่าว่า คุณเลินดูแลเธอเป็นอย่างดีมากเลยครับ เขามาหาเธอทุกเย็นหลังเลิกเรียน ที่ปั๊มน้ำมันหน้าหอของเธอ ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่มาหา และเขาไม่เคยขัด ไม่เคยห้ามเธอทำอะไรเลยสักครั้ง
ฟังดูเป็นความรักที่เรียบง่าย แต่สม่ำเสมอมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณแอมจำได้ไม่ลืมเลย คือในวันงานสักการะพระแม่ย่า จังหวัดสุโขทัย หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนเริ่มคบกันแล้ว จู่ๆ ก็เกิดเหตุทะเลาะกันในงาน มีทั้งมีด มีทั้งปืน สถานการณ์ค่อนข้างอันตรายเลยล่ะครับ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วทั้งสองคนทำยังไงต่อเหรอคะ
คุณเรินรีบพาคุณแอมขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากงานทันทีเลยล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น คุณเรินบอกกับคุณแอมว่า เขาจะไม่ยอมพาเธอไปที่แบบนั้นอีกแล้ว เขาคิดว่าการที่เขาพาเธอไปในที่แห่งนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ดูแลใส่ใจดีแบบนี้ ตอนนั้นคุณแอมเริ่มรักคุณเรินหรือยังคะ
ยังเลยล่ะครับ สิ่งที่คุณแอมรู้ตัวว่าเธอรักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหน มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อความสัมพันธ์ต้องเจอกับอุปสรรคเรื่อง ระยะห่างและความห่างเหิน
เพราะคุณแอมเรียนจบและต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่อุตรดิตถ์ เจอสังคมใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจออะไรใหม่ๆ ในขณะที่คุณเลินไม่สามารถมาหาได้เหมือนที่ผ่านมา มันทำให้คุณแอมค่อยๆลืมเขาไป ความสำคัญของเขาที่เคยมีมาก ก็ค่อยๆลดลงโดยไม่รู้ตัว ความห่างไกล ความห่างกัน น่าเศร้ามากเลยนะคะ
สิ่งที่น่าลำบากใจกว่านั้นก็คือ มีรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัย เข้ามาจีบเธอ ถึงแม้เธอจะไม่ได้ชอบเขา แต่เธอก็ไม่ได้บอกเขาตรงๆว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งต่างจากตัวเธอในอดีตมากเลยล่ะครับ และในที่สุดแล้ว คุณเรินก็รู้ว่าคุณแอมแอบคุยกับคนอื่นอยู่ เขาจึงตัดสินใจ นั่งรถจากสุโขทัยมาหาเธอที่อุตรดิตถ์ทันที และการเจอในครั้งนี้ ก็กลายเป็นการทะเลาะกัน อย่างรุนแรงถึงขั้นเลิกกันเลยล่ะครับ
คงเป็นเพราะความไม่เชื่อใจที่สะสมกันไว้นาน และการที่คุณเรินถูกลืมสินะคะ แล้วหลังจากทะเลาะกันเนี่ย พวกเขาทั้งสองคนเป็นยังไงคะ
คุณเรินนั่งรถกลับบ้านในวันนั้นเลยครับ คุณแอมเล่าว่า ภาพที่เธอจำได้ไม่ลืม คือสีหน้าของเขาตอนขึ้นรถ มันเป็นสีหน้าที่ทั้งเศร้า ทั้งผิดหวัง และเหมือนไม่เข้าใจว่า ตัวเอง ทำอะไรผิด
ฟังแล้วเขาคงรู้สึกเจ็บมากเลยนะคะ
แต่ในตอนนั้น คุณแอมกลับบอกตัวเองว่า เราไม่ได้เสียใจนี่นา เราไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น จนกระทั่ง เธอได้นั่งอยู่คนเดียว และเริ่มคิดทบทวน ผู้ชายคนนี้ ดูแลเขามาเกือบ3 ปี และเธอเพิ่งรู้ตัวว่า เธอเพิ่งทิ้ง คนที่ดูแลเธอที่ดีที่สุด และคนที่เธอรักที่สุดในชีวิตไป
ความเงียบในตอนนั้นมันคงดังมาก คุณแอมบอกว่าเธอทนไม่ไหว และเป็นฝ่ายโทรไปขอโทษเขาเอง เธอง้อเขาอยู่นาน 2-3 เดือน สัญญาว่าจะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก และยืนยันว่าจะไม่คิดปันใจให้ใครอีก
สุดท้าย คุณเลินบอกกับเธอว่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะเลิก และยังรักเธอเหมือนเดิม แต่คำว่าเลิก นั้นออกมาจากปากของเธอเอง นั่นคือวันที่คุณแอมรู้ตัวว่า คนที่ใจร้อน และทำผิดพลาดตั้งแต่แรก คือตัวเธอเอง ในตอนนั้น ด้วยความโมโห คุณเรินถามเธอเพียงว่า เลิกกันไหม และเป็นคุณแอมที่ตะโกนตอบกลับไปว่า เออ เลิกก็เลิกไปเลยสิ
โอ้โห คำพูดนั้นคงทำให้คุณแอมรู้สึกผิดมากเลยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณแอมเนี่ย ไม่ค่อยสวยงามอย่างที่เราคิดเลย
แต่อุปสรรคยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะหลังจากสองคนคืนดีกันแล้ว ก็ต้องพบกับอีกอุปสรรคหนึ่ง คือครอบครัว ในตอนนั้น ครอบครัวของคุณแอมไม่ชอบคุณเลินเลย เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าคุณเลินเป็นใคร มาจากไหน ถึงขั้นจ้างให้คุณแอมเลิกกับคุณเลินเลยนะครับ
ในยุคนั้น ครอบครัวสำคัญมากสินะคะ ถ้าไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวก็ต้องลำบากขึ้นอีก แต่ทั้งสองก็ไม่ได้ยอมแพ้ คุณแอมก็ไม่ได้ยอมเลิกกับคุณเริน คุณเรินก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ครับ หลังจากผ่านอุปสรรคทั้งความห่างเหินและครอบครัว พวกเขาก็เลือกที่จะไม่ปล่อยมือกันอีกเลย คุณแอมและคุณเลินเรียนรู้ที่จะพูดกันให้มากขึ้น ฟังกันให้มากขึ้นกว่าเดิม จนความรักครั้งแรก ค่อยๆกลายเป็นรักเดียว แต่งงาน มีครอบครัว และใช้ชีวิตร่วมกันมาจนถึงทุกวันนี้ คุณแอมเล่าว่า เรื่องราวความรักครั้งนี้สอนให้เธอรู้ว่า อะไรที่ได้มาง่ายๆ มักจะไม่มีค่าอะไร แต่สิ่งที่เราต้องลำบากเพื่อให้ได้มันมา สิ่งนั้นมักจะมีค่ากับเราเสมอ
อะไรที่ได้มาง่ายๆมันก็ไม่มีค่านะแต่อะไรที่ได้มาแบบที่เราต้องใช้เวลาหรือใช้ใจซื้อเนี่ยมันสำคัญมากเลยแต่อะไรที่มันได้มาด้วยความที่เราแบบต้องทนทุกข์ทรมานต้องเสียใจต้องทำมันคือสิ่งสำคัญที่เราต้องเก็บเอาไว้ให้ดีอยู่นะเพราะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่เขาจะโอเคกับเราอ่ะมันไม่ได้มีมากขนาดนั้น
สุดท้ายแล้วในวันที่คุณแอมอายุ 39 ปี หลังจากที่เธอรู้จักคำว่ารัก หรือรักครั้งแรกและรักเดียวของเธอ สำหรับเธอแล้วความรักคืออะไรหรอคะ
คุณแอมบอกว่า ความรักไม่สามารถบรรยายได้ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นความรักของคุณแอมและคุณเลินแล้วเนี่ย คือการเข้าใจกัน และการที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
คิดว่าความรักเนี่ยมันก็บรรยายไม่ได้หมดหรอกนะความรักของน้าแอมกับน้าเนยเนี่ยมันก็คือการเข้าใจกันการที่เราสื่อสารกันรู้เรื่องการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจต่อกันและกันอะไรอย่างเงี้ยการที่ครอบครัวเรามีเสียงหัวเราะทุกวันมันคือความสุขที่สุดในชีวิตแล้วหรือเปล่า
เป็นความรักที่เรียบง่ายแต่มีความหมายมากเลยนะคะ ความรักที่ไม่ได้สวยงามโปรยทางด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นความรักที่ขาดกันไม่ได้ ความรักที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลา ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งเสียใจ
เรื่องราวความรักแรกในวัยเรียน ที่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันของคุณแอม ก็จบลงไปกันแล้ว ใน episode หน้า พบกับความรักที่ไม่ใช่ความรักในวัยเรียน ไม่ใช่ความรักของแฟนคนแรก แต่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ จนทำให้คุณผู้ฟัง รู้สึกอบอุ่นหัวใจแน่นอนครับ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับชม episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Season 2 ซึ่งมีถึง 67 ตอน รวมถึงพอดแคสต์และเนื้อหาอื่นๆ จาก Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ
รักครั้งแรก My First Love Story เพราะรักครั้งแรก ลืมยากที่สุด
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน